สำหรับพี่ๆที่มีแผนกำลังจะออกรถก่อนช่วงสิ้นปีนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ไม่พอ พาพี่ๆมาชมกันกับ Camry ราคาประหยัดบอกเลย คันนี้โดนใจแน่นอนนะคะสำหรับก่อนสิ้นปีนี้คุณพี่ รายละเอียดคลิปเต็มมีให้แล้วกับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ตามไปดูต่อกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถน่าใช้กัน วันนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาชมกันกับตัว Toyota Camry บอกเลยคันนี้ราคาดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรถที่วิ่งใช้งานไปเฉลี่ยตกต่อปีเนี่ยปีละ 25,000 กิโลเท่านั้นคุณพี่ ยังไม่พอนะคะเขามีการรับประกันโครงสร้างตัวถังเนี่ยมากกว่า 274 รายการเลย เช็คมาให้หมดแล้วนะคะคันนี้ได้ 5 ดาวเลย ตรวจเนี่ยเราไม่ได้ตรวจแค่แบบนิดๆหน่อยๆนะพี่ๆ ตัวสีเดิมไหมนะคะ เลขไมล์ตรงหรือเปล่านะ โครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์ ระบบการทำงานช่วงล่างนะคะ ตรวจให้หมดเลย มีออกเป็นไฟล์ตรวจรถให้พี่ๆได้ดูกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาอยู่กันที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 ค่ะ เรามาดูกันคันนี้เลยคุณพี่ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 นะคะ ราคาดีมากเลยพี่ๆ ใครที่หารถผ่อนเบาๆ ราคาประหยัดอยู่เนี่ย คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน รายได้อยู่เพียงเดือนละ 25,000 ขึ้นไป ถ้าพี่ไม่อยากใช้เงินดาวน์ ไม่อยากใช้เงินออกรถ ไม่ต้องหาคนค้ำนะคะ จัดมาคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์ได้ด้วยคุณพี่ มาเรามาดูกันป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ 9กไก่ดอเด็ก 5609 กับราคาวันนี้ประหยัดไปแล้วกว่า 770,000 กว่าบาทคุณพี่เกือบ800,000 เลยนะ ยังได้เป็นรถ premium car นะคะ ขนาดใหญ่นะ เป็นรถ D segment ไปใช้งานเนาะ เครื่อง 2.0 ค่ะ ขับประมาณ 2 คน 3 คนนั่งโดยสารด้วยเนี่ยกำลังดี เครื่องไม่อืดนะ และได้ห้องโดยสารใหญ่ เหมาะมากๆเลยสำหรับตัวนี้เนี่ย เวลาเดินทางไกลบ่อยๆนะคะ อยากได้รถขนาดที่มันใหญ่ เบาะนั่งสบาย ช่วงล่าง firm ๆ ตอบโจทย์ไม่เมื่อยนะคะ เดินทาง 600-700 โล ชิลๆ สบายๆเลย ตัวไฟหน้าสำหรับรุ่น 2.0G เนี่ยเขาได้เป็นไฟแบบ auto high beam นะคุณพี่เป็นไฟ projector lens และตัวนี้นะคะมีไฟ daylight แบบ LED ให้นะ ไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจน รวมไปถึงไฟตัดหมอกก็มีให้ตั้งแต่รุ่น 2.0 แล้วเนาะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ค่ะ 2 จุดเลยคุณพี่ และตัวล้อแม็กนะคะของรุ่น 2.0G เนี่ยเขามากับแม็กขอบ 16 นิ้ว ตัวนี้นะคะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ไปนะคุณพี่ ยางก็ยังสภาพดีนะคะ ไม่มีบาดบวมแตกลายงานะ หน้ายางให้พี่ช่างเช็คให้อีกที ถ้ามันถึงรอบต้องเปลี่ยนมิกกี้เปลี่ยนให้ นาทีนี้นะ เป็นต้นไปเลยคุณพี่ สิ้นปีนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้นสำหรับพี่ๆที่ต้องการยางใหม่ เฉพาะออกรถกับมิกกี้ก่อนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะคุณพี่คะใครที่ติดตามเพชรยนต์มานานแล้วเนี่ยอยากได้โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆมิกกี้บอกเลยว่า ตอนนี้ไม่ได้มีแค่โปรโมชั่นอย่างเดียว rate ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับ 7 ปีคุณพี่ เริ่มนะคะอยู่ที่ 3.89 เท่านั้น เอาใจเฉพาะพศนี้เท่านั้นนะคะ ก่อนปีใหม่นะพี่ๆ rate ดอกเบี้ยนี้นะคะ ถูกสุดในรอบปีเลย ใครสนใจนะคะ ทักมาได้นะ นี่เลยค่ะ ภายในคุณพี่ เบาะคนขับเบาะข้างคนขับปรับไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางของคนขับเนี่ย มีตัวด้านหลังให้ด้วยนะ และด้านข้างนะคะในรุ่น 2.0G ก่อนตัว Minor Change กระจกเขาเป็นออโต้ทั้ง 4 บาน มี Memory Seat ให้นะคะ ถ้าเป็นตัว Minor Change ในรุ่น 2.5 เริ่มต้นเนี่ย Memory Seat โดนตัดออกไปนะพี่ๆ ตัวนี้ก็ยังมีออปชันเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Memory Seat เมื่อสักครู่แล้วก็เบาะปรับข้างคนขับตรงนู้นเนาะ ตัวนี้เนี่ยเบาะเดิมโรงงานนะคะ สภาพดี แล้วก็เป็นเบาะที่เขาคิดมาแล้วแหละว่าใช้งานได้ยาวๆนะคะ ในเรื่องของความ firm เนี่ยหรือว่าสภาพตัวเบาะนะคะ ทนทานนะคุณพี่ ไม่ปริไม่ขาดง่ายฟองน้ำไม่ล้มง่ายนะ ด้านหน้านะคะคอนโซลของเขาคุณพี่หาก็ได้ทั้งตัวพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start และตัว Camry โฉม ACV 70เนี่ยเขานะคะย้ายพวกปุ่มด้านล่างเนาะเวลาเปิดฝาถังเปิดฝากระโปรงฝาท้ายอะไรเงี้ยมาไว้ตรงนี้หมดแล้วนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีระบบ iStop Start ด้วยนะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้คุณพี่ป้องกันการลื่นไถลมีให้นะคะ กุญแจของเขาเป็นกุญแจ Smart Keyless คุณพี่เป็นกุญแจหน้าตาแบบนี้เลยนะ มีให้ครบทั้ง 2 ชุดนะคะสำหรับ Camry ป้ายทะเบียน 5609 คันนี้ นี่มาลองสตาร์ทรถดูกัน สตาร์ททีเดียวอยู่นะคะ การดูแลรถที่นี่ของเพชรยนต์เนี่ยพี่ๆ เราก็ดูแลอย่างดีนะคะ เหมือนรถตัวเองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทวอร์มเครื่องยนต์ให้มันได้เดินรอบนะคะ ให้แบตเตอรี่มันได้ทำงานตลอดเวลาเนี่ยคุณพี่ไม่ต่ำกว่า 4 วันต่อสัปดาห์เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าอยากมาทดลองขับหรืออยากมาดูหน้ารถตัวจริงทักติดต่อมิกกี้ได้เลยนะ ที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นไว้ให้ 0811419094 มิกกี้เพชรยนต์ค่ะ คุณพี่ติดต่อได้ตลอดเลย ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์ด้วยนะคะ วันนี้เอาใจให้พี่ๆไปเลยค่ะ จาก 689,000 บาทนะมิกกี้เพิ่งไปแก้มาให้เมื่อกี้เลย ปรับส่วนลดให้พี่ๆด้วยนะ ก่อนสิ้นปีคุณพี่ 669,000 บาทเท่านั้นนะ ก็ประหยัดไปแล้วนะคะกว่า 776,000 บาท จากป้ายแดง1.4 ล้านกับ1.5 ล้านเลยคุณพี่ แล้วออปชันที่ได้มาเนี่ยอย่างตัวนี้คุณพี่คะเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธได้นะ แล้วก็มีเชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi ได้ เช่นเดียวกันนะคะ แชร์ได้ แอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวา กล้องถอยมีให้นะพี่ๆ นี่เลย มีเส้น lane guide ให้ด้วยนะคะ ปรับมุมมองปรับระดับได้นะ แล้วก็ยังไม่พอมี wireless charge นะคะ power outlet ช่องเสียบ USB ให้มาเยอะไม่หวง เกียร์เป็นเกียร์ ECVT แบบ 6 สปีดในรุ่น 2.0G นะคะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เรียบร้อย กรอบตัวนี้เนี่ยเป็น gloss black นะคุณพี่ก็ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยคันนี้นะคะ สมุดคู่มือสำเนารถเล่มรถตัวจริง เรามีให้หมดแล้วนะ เป็นรถที่เล่มไม่เต็มไม่ชำรุดไม่สูญหายนะคะ โอนเล่มได้ปกติ ไม่ได้ขาดต่อภาษีพรบนะ ถ้าเป็นในหนึ่งในกี่ข้อเกี่ยวกับเล่มที่มิกกี้พูดมาเนี่ย ก็คือเราไม่เอาเข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ และที่เก็บแว่นตานะคะสำหรับรุ่นที่ไม่มีซันรูฟหรือ 2.0 นั่นเอง ไฟเขาเนี่ยเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อย ม่านบังแดดค่ะคุณพี่ มีให้ทั้งกระจกซ้ายและขวานะคะ พร้อมไฟอ่านแผนที่นะคะ เครื่องยนต์ firm ๆเลยคุณพี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ พามาดูห้องโดยสารตอนหลังกันเนาะรถตั้งแต่ปี 2019 นะคะ ถ้าพี่ๆกังวลในเรื่องของโครงสร้างตัวถังมิกกี้มีตรวจเป็นไฟล์ PDF ให้พี่ๆได้ชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถผู้บริหารคุณพี่ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะ แต่ถ้าสภาพเบาะก็คือยัง firm ๆอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นหลุมเยอะเหมือนตัวไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปเนาะนั่ง 3 คนก็ได้นะคะกำลังสบาย แอร์หลังมีช่องเสียบ USB มีผ้ายางมีครบนะคะ และตัวรถ body ตัวถังคุณพี่ดูได้นะ พวกเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าครีบ robot นะคะนี่สีเดิมโรงงานแน่นอน ไม่มีการเคาะสีสาดสีมาใหม่นะคะม่านไฟฟ้ามีให้ฟิล์มรอบคันติดไปให้เป็นฟิล์มลามิน่านะพี่ๆและตัวนี้นะคะเป็นท่อไอเสียเดี่ยวนะท่อไอเสียเขาจะอยู่ทางด้านขวานะคะในรุ่น 2.0G เซนเซอร์มีสีนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยเนาะตัวนี้คุณพี่มาดูห้องขนสัมภาระกัน แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ห้องขนสัมภาระเนี่ยค่อนข้างจะกว้างเลย ก็ตามสไตล์รถเก๋งขนาดใหญ่ D segment เนาะพี่ๆยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงนะคะ ก็มีให้ครบ ตัวนี้เนี่ยโฉมก่อน minor change อ่ะ อันนี้เราเอาไปทำความสะอาดมานะ ตัวโฉมก่อน minor change เนี่ยเขาได้แม็กขอบ 16 นิ้วนะคะพี่ๆ แล้วก็ท้องรถนะพี่ๆจะสังเกตเลย ซีลทางมะพร้าวเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะ พวกเม็ดอาร์คด้านข้างอะไรเงี้ยเห็นครบเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวซีลทางมะพร้าวตรงนู้นนะ จะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีรอยเจาะนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะพี่ๆยางอะไหล่มีให้นะคะ ครบก่อนวันออกรถนะพี่ๆ669,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เดือนละ 10,000นิดๆเท่านั้นคุณพี่คะนี่เลย โลโก้อยู่ครบเนาะสำหรับตัวโลโก้ไทยโคโยโตะนะคะ แน่นอนถ้ารถมันเดิมเนี่ย ตัวการผลิตอะไหล่ป้ายแดงเขาจะผลิตให้เฉพาะโลโก้ไทยโคโยโตะนะพี่สำหรับโตโยต้านะคะคันนี้ก็ครบถ้วนเนาะเห็นรายละเอียดชัดเจนรอบคันนะคุณพี่ เส้นสันผิวพรรณตัวรถเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคันถ้าพี่ๆมองหาในราคาประหยัดเท่าตัวนี่ อย่างพวก Altis หรือว่า Civic อะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ ราคาแทบจะไม่ห่างกันมากเลยนะคะ แต่ว่าคุณพี่ได้เครื่อง 2.0 ได้รถเก๋งขนาดใหญ่ไปคุณพี่คะขับไกลเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 16-17 โลลิตรเลย และดูเครื่องยนต์ตอนนี้มิกกี้สตาร์ทรถให้ดูอยู่นะทำงานเต็ม 4 สูบเลย แล้วก็ firm ๆแน่นๆ ไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะคะ แบตเตอรี่กรองแอร์น้ำมันเครื่องนะคะ ดูแลเช็คให้เปลี่ยนถ่ายให้นะ เม็ดอาร์คเบ้าโช้คซ้ายขวา เห็นชัดเจน เอาจริงๆนะคะคันนี้มิกกี้มีรูปให้ตั้งแต่ตอนเข้าใหม่เลยพี่ๆ ถ้าใครอยากเห็นตั้งแต่ตอนเข้าใหม่นะ สามารถทัก add ไลน์นะคะ เข้ามาดูกันได้เลยนะ เนี่ยแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์นะคะ คันนี้ใครสนใจนะ วันนี้คุณพี่ 689,000 บาทไม่ขาย ขายอยู่ 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ค่ะ ตลอดอายุสัญญาเนาะ ใน rate นี้คุณพี่ 7 ปีเนี่ย ตอนนี้ rate ดอกเบี้ยพิเศษ 3.89 เผลอๆนะคุณพี่ได้ถูกกว่านี้ด้วยนะคะ ผ่อนถูกกว่านี้อีก ซื้อสดก็คุ้มค่านะ หายจากป้ายแดงไปกว่า 700,000 มันเกินครึ่งแล้วนะคะพี่ๆคะออกรถก่อนสิ้นปีบริการส่งรถสไลด์สำหรับพี่ๆชาวหาดใหญ่นะมิกกี้มีของขวัญปลอบใจให้ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านให้ได้เลยค่ะคุณพี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือจะเป็นยางฟรี4เส้นหรือประกันเครื่องเกียร์นะคะ1ปี 20,000 กิโลเข้าศูนย์ได้เลย สนใจออกรถมือ2คุณภาพโดยเฉพาะ Camry คุณพี่นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ